อัยการชี้แจงครับเตรียมแจ้งข้อหาฟอกเงินแล้วนะครับกับตู้ห่าวที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำกำลังรวบรวมพยานหลักฐานขอหมายจับผู้ต้องหาคนอื่นๆเพิ่มนะครับก่อนสิ้นปีให้เรียบร้อย วันนี้ดูอีกข่าวนึงนะครับที่ เป็นความคืบหน้าของคดีตู้ห่าวนะครับแถลงกันแบบสดๆร้อนๆนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาของวันนี้เลยยี่สิบหกธันวาคมอัยการชี้แจงครับเตรียมแจ้งข้อหาฟอกเงินแล้วนะครับกับตู้ห่าวที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำส่วนเมียตู้ห่าวเนี่ยโดนจับไปเมื่อประมาณ สองวันที่แล้ววันสองวันที่แล้วเนี่ยนะครับ ปรากฏตอนนี้เนี่ยถูกฝากขังอยู่นะครับค้านการประกันตัวกำลังรวบรวมพยานหลักฐานขอหมายจับผู้ต้องหาคนอื่นๆเพิ่มนะครับก่อนสิ้นปีให้เรียบร้อยนะครับตั้งโต๊ะแถลงกันวันนี้ที่ปปงนะครับอ๋อปปงแล้วก็ผ่านมาแล้วอันนี้มันเป็นของอัยการนะครับอัยการสูงสุดสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับที่สำนักงานอัยการสูงสุดครับวันนี้ศูนย์ราชการอาคาร เอ ถนนแจ้งวัฒนะนายกุลธนิตมงคลสวัสดิ์อธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวน พร้อมด้วยนายโกศลวัฒน์อินทุจันยงรองอธิบดีอัยการสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน ในฐานะรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดร่วมกันแถลงความคืบหน้าในคดีนายชัยณัฐกรชัยนันท์หรือตู้ห่าวกับพวก นายโกศลวัฒน์เนี่ยกล่าวว่าตามที่อัยการสูงสุดได้มีคำสั่งมอบหมายพนักงานสอบสวน โดยให้พนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีทำการสอบสวน และพนักงานอัยการสำนักงานสอบสวนสำนักงานคดียาเสพติดสำนักงานต่างประเทศและร่วมกันสอบสวนกับพนักงานสอบสวน และขอให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นพนักงานสอบสวน นะผู้รับผิดชอบในคดีนายชัยณัฐ กรชัยนันท์หรือนายตู้ห่าว กับพวกเพื่อดำเนินการสอบสวนเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ สำนักงานสอบสวนสำนักอัยการสูงสุดได้มีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการสอบสวนปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันระหว่างพนักงานสอบสวนและพนักงานอัยการในทุกขั้นตอนเกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนและให้ปฏิบัติงานโดยไม่มีวันหยุดเลยนะครับเพื่อทำสำนวนการสอบสวนเสร็จในกรอบระยะเวลาสำนักงานการสอบสวนและสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ร่วมกันตรวจพยานหลักฐานที่พนักงานสอบสวนรวบรวมมาฝ่ายเดียวก่อนที่อัยการสูงสุดจะมอบหมายให้พนักงานอัยการเข้ามามีส่วนร่วมสอบสวนนะครับเพื่อพิจารณากำหนดแนวทางแผนที่เกี่ยวกับการสอบสวนโดยกำหนดกรอบระยะเวลาในการสอบสวนให้เสร็จนะครับเสนออัยการสูงสุดพิจารณาให้ทันครบกำหนดฝากขังคือมันจะมีวันครบกำหนดฝากขังอยู่น่าจะเป็นเดือนหน้านะครับเดือนหน้าทีนี้เขาก็รีบทำงานกันให้เสร็จเรียบร้อย นะครับ ก่อนให้ให้ก่อนก่อนให้เสร็จทันก่อนครบฝากขังนี่นะครับ โดยดำเนินการสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมและได้เสนอขอให้ศาลอาญากรุงเทพใต้ออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติมนะครับจากผู้ต้องหากลุ่มเดิมที่ถูกจับกุมแล้วอีกจำนวนสิบห้าราย นะ อ๋อก็หมายความว่ามีอีกสิบห้ารายที่ยังไม่ถูกจับนะของเดิมก็มีอยู่แล้วของใหม่ก็ยังไม่ถูกจับ และก็จับกุมตามหมายจับได้สิบคนได้สอบสวนแจ้ง ข้อหาผู้ต้องหาในแต่ละฐานความผิดไปแล้ว นะครับ เมื่อวานนี้ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้นำตัวผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญากรุงเทพใต้สิบคนที่ว่านี้นะครับประกอบด้วยนายสิทธิไพบูลย์คำนินนางพัชรินทร์อินทวัฒนา นะครับอินทิวัฒนา นายสิทธิพงศ์ถือสัตย์ซื่อ นายชุติพันธ์จันชัยธนาทิพย์ นางวัฒนารีกรชยานันท์ นางสุรัตน์สวดีทองเพิ่มพลอย นายพีรพัฒน์ทองเพิ่มพลอย นายสิทธิกรประภาจรัสวงศ์นายฉัตรชัยลาภอำนาจเจริญและก็นายณัฐวุฒิศรีอ่อนนะครับซึ่งเป็นพนักงานอัยการและพนักงานสอบสวนได้ทำการสอบสวนและก็แจ้งข้อหาเพิ่มกับผู้ต้องหาในแต่ละฐานความผิดแล้วนะครับ ก็รายงานต่อไปว่ามีฐานสมคบ โดยการตกลงกัน เพื่อกระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติดและก็ได้มีการกระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติดเพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกัน นะครับโดยการกระทำในลักษณะเป็นการกระทำขององค์กรอาชญากรรมนะครับ เป็นองค์กรเลยนะที่มีฐานความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดประเภทที่หนึ่งประเภทที่สองสมคบกันโดยตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินด้วยเนี่ยท่อนนี้สำคัญนะครับ แล้วก็ได้มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ ได้มีการสมคบกันร่วมกันฟอกเงินนะฟอกคนเดียวก็ผิดมากแล้วนะครับอันเนี้ย พอฟอกเงินด้วยแถมด้วยการสมคบกันด้วยร่วมกันด้วยมันก็จะผิดหนักไปอีกนะร่วมกันมีส่วนในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาตินี่ก็ยิ่งหนักไปอีกโดยสมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป นะเกี่ยวกับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาตินะครับแล้วก็มีส่วนร่วมในการกระทำใดๆ นะว่าไม่ ทางตรงหรือทางอ้อมในกิจกรรมหรือการดำเนินการขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติโดยรู้ถึงวัตถุประสงค์คือหมายความว่า เข้าร่วมกับองค์กรแล้ว ตัวเองก็เป็นอยู่แล้วและเข้าร่วมกับองค์กรด้วย แล้วทั้งทั้งที่รู้ไม่ได้ถูกหลอกมารู้ถึงวัตถุประสงค์นะครับว่าการดำเนินกิจกรรมตรงนี้มันมีเจตนา นะครับซึ่งถือเป็นความผิดร้ายแรงขององค์กรอาชญากรรมดังกล่าวโดยมีการสอบสวนขยายผลดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดต่อไปนะครับ ซึ่งก็ นายกุลธนิตเนี่ยบอกว่าตอนนี้การสอบสวนยังไม่เสร็จสมบูรณ์อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานแต่หลักฐานที่มีในขั้นตอนนี้ขอศาลออกหมายจับเพิ่มเติมแล้วสิบห้าคนนะครับซึ่งเป็นพยานมีพยานหลักฐานชัดเจนก็เลยกล้าออกหมายจับแต่เราก็ยังมีการสอบสวนขยายผลโดยผู้ต้องหาชุดสิบห้าคนเนี่ยที่ขอหมายจับไปล่าสุดเนี่ยแต่ละคนก็มีความผิดแตกต่างกันไปนะมีสองกลุ่มมีทั้งกลุ่มฟอกเงินสองก็คือมีกลุ่มสมคบกันเกี่ยวกับยาเสพติด นะครับอันนี้เป็นการสรุปให้ฟังขณะนี้เรายังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอหมายศาลออกหมายจับผู้ต้องหาอย่างน้อยอีกหนึ่งชุดนะฮะยังมีอีกนะครับ ส่วนในคดีของตู้ห่าวมีพยานหลักฐานชัดเจนแล้ว ว่าเข้าข่ายกระทำความผิดฐานฟอกเงินครับ ก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ตามไปยึดทรัพย์ นะครับในมูลฐานการฟอกเงินนี่แหละ นะครับแล้วก็ได้แจ้งไปยังปปสด้วยนะครับแจ้งไปยังปปสด้วยนะครับให้แยกส่วนต่างออกไปจากคดีอาญานะครับเป็นขั้นตอนหนึ่งจะยื่นขอให้ศาลยึดทรัพย์ที่อยู่ในอำนาจของปปสนะครับส่วนเราในฐานะพนักงานสอบสวนอาจจะประสานขอข้อมูลเข้ามาในสำนวนหากเราแจ้งฟอกเงินแล้วแต่ในขณะนี้ไม่ต้องประสานปปงนะครับเราสามารถแจ้งเองได้เลย นะครับกรณี ดี เอส ไอ แถลงว่า จะรับคดีตู้ห่าวเป็นคดีพิเศษฐานฟอกเงินเท่าที่ทราบเนี่ย ข่าวที่มีมาเนี่ยนะฮะ ดี เอส ไอ สอบสวนในฐานการกระทำความผิดของกลุ่มบุคคลนี้เข้าใจว่าทาง ดี เอส ไอ กำลังพิจารณาถ้า ดี เอส ไอ เห็นว่าการกระทำความผิดของกลุ่มนี้เป็นอาชญากรรมนอกราชอาณาจักร นะ ดี เอส ไอ ก็จะไม่มีอำนาจการสอบสวนคดีจะต้องเสนอให้อสสพิจารณานะครับ นั่นก็แยกกันทำงานไปก็ช่วยกันนะครับแต่ถ้าเกิดอำนาจจริงๆมันอยู่ที่ใครก็ต้องมอบให้ ทางนั้นนะครับหรือมอบหมายให้พนักงานสอบสวนนะครับตอนนี้อัยการเขาคืบหน้าไปมากแล้วนะ นะครับส่วนเรื่องของการติดตามหลักฐานที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยขอความร่วมมือไปแล้ว เป็นอาญาระหว่างประเทศ แล้วก็อาจจะต้องขอใช้ระยะเวลานะครับเนื่องจากประสานมายังสำนักงานอัยการต่างประเทศด้วยเพื่อขอส่งไปประเทศที่เราจะขอพยานหลักฐานเพิ่มนะครับซึ่งเราพบว่าคดีนี้มีการทำธุรกรรมระหว่างประเทศจริงนะครับแล้วก็ทีมบุคคลนำเอกสารหลักฐานนำมาเผยแพร่ต่อสาธารณชนทำให้ฝ่ายจำเลยอาจจะรู้ตัวอาจจะกระทบกับรูปคดีนะครับ หรือไม่นายกุลธนิตเนี่ยบอกว่าเป็นการสอบสวนอาชญากรรมข้ามชาติตามพรบนะครับป้องกันและปราบปรามมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาตินะครับสองห้าห้าหกนะซึ่งระบุไว้ถึงการสอบสวนต้องใช้วิธีพิเศษการที่มีอำนาจเอกสารมาเผยแพร่และกระทบต่อรูปคดีเกิดความเสียหายอาจจะเข้าข่ายการกระทำความผิดขัดขวางกระบวนการสืบสวนสอบสวนตามตามมาตรา ยี่สิบหก นะครับ เมื่อถามว่าภรรยานายตู้ห่าวเนี่ยถูกแจ้งข้อหาอะไร นะ ก็บอกว่านี่แหละเรื่องฟอกเงินอย่างเดียว นะการสอบสวนก็ยังไม่หยุดนะครับถ้าหากว่าพบมีเรื่องยาเสพติดกับเรื่ององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติด้วย ก็สามารถแจ้งข้อหาเพิ่มได้นะ นะครับระยะเวลาการฝากขังจะครบกำหนดเนี่ย ที่ทำกันเนี่ย อาจจะไม่ทันแต่ตอนนี้เนี่ยเราจะสรุปสำนวนส่งอัยการสูงสุดก่อนครบฝากขังครั้งที่หกนะครับซึ่งก็ ข้อ ผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยจะครบกำหนดในวันที่แปดมกราคมนะครับเขาก็เลยบอกว่าจะไม่หยุดปีใหม่รวบรวมพยานมาแล้วร้อยปากในเวลานี้ส่วนจะขึ้นศาลเมื่อไหร่ต้องพิจารณาอีกครั้ง เมื่อถามถึงความคืบหน้านะครับถึงความเรียบร้อยในคดี นะคดีนี้เห็นบอกตั้งแต่อยู่ในมืออัยการสูงสุดมีพนักงานทำงาน นะมีคณะ ร่วมกัน ทั้งอัยการทั้งฝ่ายตำรวจมาร่วมกันนะนะเพราะเขาแต่งตั้งเป็นคณะขึ้นมา ก็ได้มากพอสมควรพยานหลักฐานก็มาเรื่อยๆนะครับเพียงพอที่จะดำเนินคดีหรือไม่อย่างไร บอกว่าตอนนี้ได้พยานเพิ่มเติมมามากขึ้นผู้ต้องหาเนี่ยที่แจ้งข้อหาไปเมื่อวานก็มีการปฏิเสธและก็ทำคำให้การมายื่นในภายหลังซึ่งก็ผู้ต้องหาทุกคนเนี่ยจะมีทนายมาร่วมรับฟังนะครับก็มีสิทธิ์ตามปกตินะครับของผู้ต้องหา นะครับในการแถลงข่าวก็ทางผบตรมาร่วมด้วยส่วนคนที่มีปัญหาคุณชูวิทย์นี่ก็ นะคุณทิติแสงสว่างผบชนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับจะมาร่วมแถลงข่าวกับอัยการด้วยนั้นหรือไม่จนถึงเวลานี้ กลับขอถอนตัวกระทันหัน นะ เห็นบอกขอถอนตัวกระทันหัน นะครับ ในการแถลงข่าวกำหนดเดิมคือผบตรมาผบชนมา สองคนนี้ กลับบ้านกระทันหันขอถอนตัวกระทันหันครับหรือติดภารกิจต่อไม่ทราบ ก่อนที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์จะเดินเข้ามาสังเกตการกลับไปก่อนนะครับเพื่อลดอาจจะอาจจะลดการเผชิญหน้านะครับโดยนายชูวิทย์ได้ฟังการแถลงข่าวของอัยการสูงสุดก่อนตั้งคำถามในช่วงท้ายการแถลงเกี่ยวกับการรวบรวมพยานหลักฐานมันๆตอนนี้แหละครับคิดว่านะ นะครับ ไปถามถามอัยการเพิ่มเติมด้วยนะครับ นะเกี่ยวกับการรวบรวมพยานหลักฐานของตำรวจและการประสานงานทำงานกับหน่วยต่างๆมีปัญหา ที่มีปัญหาอยู่ ทีนี้ทางอัยการเนี่ย นายกุลธนิตก็ตอบไปว่าอัยการเนี่ยไม่ได้รับสำนวนมาจากตำรวจเพียงฝ่ายเดียวนะแต่ว่าตรวจสอบเองทั้งหมดด้วยเพื่อความถูกต้องครบถ้วน คลี่คลายความสงสัย สังคมแล้วก็จะรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมอีกหลายส่วนไม่ใช่แค่ว่า รอของตำรวจอย่างเดียวปัจจุบันมีพยานมากกว่าร้อยปาก และก็มีการออกหมายจับเพิ่มเติมนอกเหนือจากสำนวน ครั้งแรกที่ได้มาจากตำรวจนะครับยืนยันว่าจะทำอย่างต่อเนื่องขอให้มั่นใจคุณชูวิทย์เปิดเผยหลังการแถลงข่าวว่าที่ตนออกมาเรียกร้องในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้หิวแสงนะครับ นี่มาฟังอยู่ด้วยใส่แว่นตาดำด้วย ไม่ได้หวังผลทางการเมือง จะทำเป็นงานสุดท้าย ไม่ได้มีหน้าที่ในเรื่องนี้แต่ขอใช้สิทธิ์ในฐานะประชาชนเพราะแม้อัยการจะมีความสามารถแต่ด้วยข้อจำกัดด้านเวลาและอำนาจก็อาจจะทำให้การแก้ปัญหาสำนวนคดีนี้ไม่ได้ พร้อมกับชี้ว่าหน่วยงานของรัฐที่เป็นปัญหาขณะนี้คือตำรวจนั่นแหละตำรวจเนี่ยมีปัญหาคุณชูวิทย์ นี่เขาเรียกว่าดุใส่ตำรวจเลยนะดุใส่ตำรวจนะครับก็เลยเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรี เรียกร้องคุณประยุทธ์จันทร์โอชาออกมาเคลื่อนไหวหน่อย ว่าจะดำรงตำแหน่งต่อไปทำไมหากไม่มีประโยชน์คดีนี้เป็นคดีใหญ่ระดับประเทศเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติออกมาพูดบ้างอย่ามัวแต่หาเสียง เนื่องจากเป็นผู้บังคับบัญชาตำรวจนครบาล ที่ไม่สามารถจัดการเรื่องนี้ได้ ทางผบตรโดยเฉพาะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับไม่รู้ทำงานอีท่าไหน คุณชูวิทย์ถึงออกมาสาวไส้สาวไส้กันตลอดนะครับแต่ไม่รู้ไส้ดีไส้เลวนะผมไม่ทราบนะครับ ฟังกันต่อไปฟังกันต่อไปก็เอาใจช่วยแหละครับเพราะคนไม่ได้มีหน้าที่ไม่ได้มีผลประโยชน์ทับซ้อนใดๆถึงแม้ว่าใครจะกล่าวหาว่าเขารับงานใครมาแต่คนที่กล่าวหาตอนนี้เงียบเป็นเป่าสากอยู่นะครับ ถึงแม้จะถูกกล่าวหาถูกตั้งข้อครหาอย่างไร แต่มันได้ประโยชน์ต่อส่วนรวม ในส่วนที่ได้ประโยชน์กับส่วนรวมมันก็ถือว่าต้องเอาใจช่วย และสิ่งที่สาวออกมานั้นมีหลักฐานหลายประการที่น่าเชื่อฟังนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎ ปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์